สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะรีบมาบอกว่าราคารับซื้อเศษกระดาษนะครับผมวันนี้นะครับปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับราคารับซื้อเศษกระดาษหน้าร้านนะครับปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับราคารับซื้อกระดาษแข็งกระดาษลังแบบนี้นะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ 5 บาท และสำหรับนะครับผมหนังสือเล่มนะฮะหนังสือเล่มกระดาษรวมสีกระดาษย่อยนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะรับซื้ออยู่นะครับกิโลกรัมละ 3 บาท แต่ผมอยากให้คุณลองเปิดดูข้างในหนังสือเล่มของคุณก่อน เพราะว่าถ้าเกิดข้างในนี้นะครับมันเป็นกระดาษสีขาวและพิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับผมอยากจะให้คุณนะครับช่วยฉีกแยกปกแล้วก็แยกเนื้อสีขาวออกมานะครับผมแยกเนื้อสีขาวแบบนี้ออกมานะครับเพราะว่าไอ้เจ้ากระดาษย่อยกระดาษรวมสีเนี่ยอยู่กิโลกรัมละ3 บาทในขณะที่เจ้ากระดาษขาวดำแบบนี้นะครับผมหน้าร้านวันนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่นะครับ4บาท50นะครับผมและสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมเป็นโกดังสีเขียวใหญ่ๆอยู่กลางซอยเลยหาไม่ยากสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ